เต็มเลย เดี๋ยวเราไปดูตอนเขาลงแข่งกันนะคะ
Has raced up on the outside with Magnuson Man going very quickly as
Scotty boy. Number two, yeah! We won finally! ค่ะที่พัก คืนที่สองนะคะ
Where is the office?
The office. Monarch slow down. Oh, look like a little house. People live in here or what?
Yeah.
Is it?
Yeah, they live there as well.
Powerless site.
There's a booking
Here, office.
Yeah.
Oh, very nice. We have to wait here or what?
Yeah, I'll just stop here and I'll
Okay.
go and see them.
พักที่นี่อีกหนึ่งคืนนะคะ คืนนี้คืนที่สอง มี power site หมายถึงว่ามันมีที่จอดที่มีที่เราต้องการจัมไฟกับมันที่ไม่ต้องการไฟนะคะ ของเราก็มีคาราวานก็มีไฟอยู่แล้วแหละ แต่ทีเนี้ยถ้าเราจะใช้เครื่องทำกาแฟอะไรเงี้ย เราก็ต้องอยู่ตรง power site นะคะ แล้วก็ออกจากนี้ก็จะไปดูแข่งม้านะคะ ฝั่งถนนนี่เองตรงฝั่งตรงข้ามนี่เองค่ะ มีแข่งม้าวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Has raced up on the outside with Magnuson Man going very quickly as
Scotty boy. Number two, yeah! We won finally! มาดูกันค่ะ คนเต็มเลยนะคะ Yeah.
I might
เดี๋ยวครับ
put my jacket there, eh?
นั่งดื่ม รอก่อนค่ะ Yeah. Number three today senior birthday.
Number one and number
And yeah.
two.
จะลองนะคะ วันนี้วันเกิด senior
I'll take this with me
Yeah.
and go make a mark.
ดูว่าจะได้ไหม ม้าแข่งทั้งวันนะคะ วันนี้เริ่มตั้งแต่เที่ยง40เรามาตอนของเราจะมีตอนบ่าย 2 5 นาทีค่ะ เราเลือกเบอร์1กับเบอร์3วันนี้เลือกเบอร์3เพราะว่าพี่เนี่ยวันเกิดพี่เนี่ยวันนี้พอดี วันที่3ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ เต็มเลย เดี๋ยวเราไปดูตอนเขาลงแข่งกันนะคะ น้องมาแล้วค่ะ อันนี้เข้ามาเดินโชว์ก่อนนะคะ Number two ดูก่อนนะว่าหมามีเลือกเบอร์3กับเบอร์1นี่ไง อันนี้เบอร์3เหมือนมันเบอร์4เบอร์6เบอร์1อยู่ไหนเนาะนู่นเบอร์1อยู่คู่นู้นนะคะเป็นคู่กับผู้หญิงนู้นอ่ะ อันนี้ครั้งแรกเลยค่ะ อันนี้มันเป็นในต่างจังหวัดในต่างเมืองนะคะ เลยไม่ต้องแต่งตัว proper นะคะ ไม่ได้เหมือนในที่เขาแข่งต้องแต่งตัวสวยๆ ใส่หมวกอย่างนั้นนะคะ
Easy. Right, it's 52 and a half easy.
นี่ค่ะเบอร์1สีดำของเราที่เราเลือกไว้ Our Escape ตากล้องค่ะ
Left the Spy moves forward in the Tampa colours.
ตา กล้อง
Got two blue and pinks here with the Testifying the other one. Rider blue and pink Testifying.
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Keep on settling down. Sooty Boy has raced up on the outside with Magnus and Man going very quickly as the one from the Minigun Boys battling on.
Scotty boy.
Also
Number 2, yeah! We won finally! Wow! Finally, we won what some?
You happy? Yeah, but I only put $2 on it.
สกอตตี้บอยวัน
<laughs> Normally five, but
โอเค we won ใส่ชื่อน้องก๊อตนะคะ
<laughs> $2 and three for a place.
สกอตตี้บอยม้ามันชื่อสกอต we won anyway
Length and a quarter, Arnie's Boy worked over time. Witness is still in front though. Coming back is Arnie's Boy, but Celebrity Witness in front of Arnie's Boy, and Celebrity Witness beat Arnie's Boy. Third home was Dark Lass, and then came Indominus 7 and Jack the Joker.
Number 8.
Further back was Our Idol, followed by Far Too Strong.
Like that, so you can see the other.
Very handy horse to have in your stable,
เนี่ยค่ะ
Celebrity Witness.
เบอร์8อันนู้นก็คือเบอร์8
And Van Pearce.
เราชนะได้ที่1นะคะ แต่ number 9
Now as there's the lead. There's Up and Ready away from Pike. On by Hidden Gem, Robin Hood Thane is down the outside. Then came
ทำอาหารเย็นกันค่ะ วันนี้หม่ามีจะทำสุกี้กุ้ง อันนี้พริกกับกระเทียมค่ะ ผักกับไข่ อยากกินผักเยอะๆนะคะ อันนี้หม่ามีใส่น้ำมันมะกอกเนาะ ใส่ไปค่ะน้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอกลงไป ใส่กระเทียมก่อนนะคะ กระเทียมลงไป โอ้ควันขโมงเลยค่ะ มาดูในนี้ โอเค เห็นชัดกว่าเนาะไข่ค่ะ ไข่2ใบฟอง สุกี้แห้งนะคะ ใช้วุ้นเส้น ดึกแล้วไม่อยากกินอะไรที่มันไอ้นี่มาก อยากกินผักเยอะๆค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กุ้งลงไปในนี้หม่ามีจะมีผงปรุงรสลงไปนะคะ กระทะจะพอไหมเนี่ยตรงนี้ใช้น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ที่เหลือจากที่ทำเมื่อคาราวานงวดที่แล้วค่ะโอเคนี่ผัดกุ้งเยอะมากเลย ผัดกุ้งเยอะๆก่อน ค่อยเอาพริกลงไป ใส่พริกนะคะ พิเศษพริก พิเศษพริก เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ใส่แล้วก็ใส่เห็ดนะคะ หนูมีจะใส่อันไหนที่มันสุก ยากก่อนนะใส่เห็ดลงไปค่ะ ผักค่อยใส่ทีหลัง ผักไม่ชอบกินแบบสุกมาก น้ำจิ้มสุกี้อะค่ะ ลงไปเลยค่ะ ลงไปตามชอบ เยอะหน่อยเพราะผักเยอะนะคะ อย่าตกใจ วุ้นเส้นค่ะ อันนี้หม่ามีใส่วุ้นเส้นไม่เยอะนะหม่ามีอยากกินผักเยอะๆ ก็เลยจะใส่ผักเยอะหน่อยนะคะ ไม่อยากใส่วุ้นเส้นเยอะ เดือดเยอะแล้วก็ใส่วุ้นเส้นเลยนะคะ Looking good. เดี๋ยวให้วุ้นเส้นสุกแล้วค่อยใส่ผัก อันนี้หม่ามีอยากกิน บีทรูทนะคะ อันนี้ใส่ไปด้วยบีทรูทเส้น นี่ เห็นไหมอยากกินอะไรใส่ลงไปค่ะ อยากกินอะไรก็ใส่ลงไป Thank you. บีทรูทหม่ามีชอบกินบีทรูทนะคะ อันนี้เขาหั่น เป็นเส้นเป็นแพ็คมาให้แล้ว โอเครอแป๊บนึง หอมเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ผัก ถ้าเราไม่อยากปรุงเยอะเราก็ใส่หนอซอสสุกี้เยอะหน่อยเนาะ มันก็จะไม่ต้องใส่น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า โอ้สีสวยด้วยค่ะ ใส่บีทรูทลงไปเป็นสีเพิ่มนะคะสีม่วงเลยนะคะ เห็นไหม น่ากิน โอเค ผักโปะหน้าค่ะ ผักมามีจะมีผักกาดขาวนะคะ ต้นหอมผักชี ขึ้นฉ่ายไม่มีนะคะ วันนี้อยากกินผักเยอะๆ แล้วก็ใส่ไอ้นี่ด้วยค่ะ อะไรนะ ผักกวางตุ้ง นี่เห็นไหม เราจะเน้นผักเยอะๆ เยอะก็อย่าตกใจนะคะ เพราะว่าผักมันอร่อย โอ้ยน่ากินน่ากิน สีสวยมากค่ะ พอใส่บีทรูทลงไปสีเป็นสีม่วงเลยค่ะ ผักยังไม่หมดหม้อ ใส่ให้มันหมดไหนๆก็หั่นแล้วนะคะ โอเค พอดีเลยค่ะ กระทะเล็กๆ วอก วอกประจำตัว <laughs> โอ้ใส่บีทรูทเข้าไปเป็นสีน่ากินมากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ บีทรูทเห็นไหมโอ้ชิมพอดีเปี้ยขอบอก เปี้ย Have a look color.
Hmm?
Look at the color from beetroot.
Oh, yeah.
Look.
Mm-hmm.
Nice color, isn't it? Tastes really good. พอดีเปี้ยเลยนะคะ
Finish.
Yes.
Finish with this.
Yeah, finish. พอดีเป๊ะค่ะ ลุงพนักงานช่วยเก็บค่ะ เก็บไปไว้บนรถให้ ให้มันแห้งเห็นไหมคะบีทรูทสีสวยมาก โอ้โห ชอบชอบชอบ ดีแล้วค่ะที่ใส่เส้นแค่ถุงเดียวไม่งั้นไม่รอดไม่หมดค่ะ เยอะเกิน นี่หนักไปทางผักนะคะ ผักกะจุ้ง ผักกะจุ้ง ให้ผักเปื่อยกว่านี้นิดนึงนะ ใส่พริกเยอะ อันนี้ลุงทานได้นะคะ ทานเผ็ดได้เท่าเราเลย ก็เลยง่ายกับมามีหน่อย ทำอะไรก็กินไป กินด้วยกัน เน้นอาหารที่มีประโยชน์นะคะ มันก็มีมั่งนะ บางทีก็อยากกินทอดๆก็กินค่ะ สุกี้แห้งของมามีนะคะ สุกี้แห้งใส่กุ้ง สีสวยมากค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกจากที่นี่แล้วยังมาเดินไม่รู้จะไป ยังไม่รู้นะคะว่าจะไปทางไหน เดี๋ยวเรามาดูติดตามดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าหม่ามี้จะพาไปไหนออกจากที่นี่นะคะ วันนี้ไปแข่งม้าเพิ่งกลับมา ไปดูแข่งม้าค่ะ ครั้งแรกเหมือนกัน สนุกดี เราเล่นเพื่อไปดูเพื่อประสบการณ์อะนะคะ ไม่ใช่ว่าไปตลอด ไม่ใช่ค่ะ ไปดูพอดีมันข้างใกล้ๆก็เลย ไปดูกันค่ะ สุกแล้วค่ะ น่ากินมาก เห็นไหม ถอดไว้ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมามีขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สุกี้ผัดแห้ง ใส่บีทรูท ดู น่ากินไหม It's okay. สีสวยมากเลยค่ะ ผักเยอะๆ ลุงชิมไป